สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks เรามาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ภารกิจท้าทายของเราคือ การติดตั้งระบบกรองน้ำใช้ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับระบบประปา เราจะเริ่มต้นสร้างน้ำใสสะอาดให้บ้านนี้ได้อย่างไร ไปดูกันเลยครับ จากการสำรวจหน้างานที่นี่เป็นบ้านสร้างใหม่ ที่ยังไม่มีระบบประปา ลูกค้าจึงต้องใช้น้ำสูบจากบ่อเป็นหลัก ดังนั้นทีมงาน PremiumDrinks จึงต้องวางแผนติดตั้งระบบกรองน้ำอย่างละเอียด เพื่อให้สามารถรองรับการเปลี่ยนไปใช้ระบบประปาในอนาคตได้ มาดูขั้นตอนการติดตั้งระบบน้ำสำหรับบ้านหลังนี้กันครับ เริ่มจากน้ำจากบ่อจะถูกเก็บไว้ ในถังเก็บน้ำ สองพัน ลิตร สอง ใบ จากนั้นปั๊ม หนึ่งร้อย วัตต์จะส่งน้ำเข้าสู่ระบบกรอง PremiumDrinks คุณภาพสูงของเรา ระบบกรองประกอบด้วยถังไฟเบอร์ ห้าสิบ ลิตร สอง ถัง ถังแรกบรรจุสารกรองแมงกานีสและคาร์บอน จัดการสนิมและกลิ่น ส่วนถังสองคือเรซิน พร้อมระบบเกลือล้างสารกรอง เพื่อลดหินปูน และมีเกจวัดแรงดัน หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เพื่อควบคุมประสิทธิภาพ น้ำที่ผ่านการกรองแล้ว จะถูกพักในถังเก็บน้ำ สองพัน ลิตร อีก สอง ใบ ก่อนที่ปั๊ม สามร้อยห้าสิบ วัตต์ จะทำหน้าที่จ่ายน้ำใสสะอาดเข้าสู่ภายในบ้าน เพื่อใช้งานอย่างมั่นใจครับ นอกเหนือจากการติดตั้งระบบกรองแล้ว สิ่งสำคัญคือการเชื่อมต่อ ทีมงานของเราได้ดำเนินการเชื่อมต่อระบบกรองทั้งหมด ให้สามารถทำงานร่วมกับระบบประปาที่ลูกค้าเตรียมไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อระบบประปาในอนาคตเข้ามา จะสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และลูกค้าสามารถใช้น้ำสะอาดได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีปัญหาติดขัด สุดท้ายนี้ PremiumDrinks ขอขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในบริการของเราครับ เราพร้อมยกระดับคุณภาพน้ำด้วยบริการติดตั้งครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นระบบกรองน้ำใช้ เครื่องกรองน้ำดื่ม ระบบ อาร์ โอ หรือโรงงานผลิตน้ำดื่ม และให้คำปรึกษาฟรี ฝากกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดผลงานติดตั้งทั่วประเทศนะครับ